แม่
แม่ สวัสดีครับ
อุ้ย หลานยายคือเป็นตาซังแท้ มาอุ้มเบิ่งก่อนน่ะ เลี้ยงง่ายบ่นี่ ไห้เก่งบ่สู
กลางคืนไห้อยู่เบิดคืน หัวก็หลับตอนเช้านี่แหละครับ
แม่อยู่ผู้เดียวเหงาบ่ คือบ่ย้ายไปอยู่นำกัน
บ่ล่ะ แม่มักอยู่แบบนี้ มักอยู่แบบธรรมชาติ อุ้ย นอนหลับเป็นตาซังเนาะหน้าเพิ่น
แม่ ผมเอากะปูมาฝาก
อ้ายมิทีน
มิว
เอามิทีน ได้กะปูมาหลายอยู่บ่
ครับแม่ ผมเมือก่อนเด้อ
อ้าย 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 เห็นควาย 10 โตแล่นมาทางนี้บ่ ควายหนูเหี่ยแหม อ้ายเห็นบ่
บ่เห็นเด้ล่ะ เดี๋ยวอ้ายจะพาไปหา ไป ไป
อ้าย ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่ซอยหาควายเบิดมื้อ
บ่เป็นหยังดอกนาง แต่ว่าน้องชื่อว่าจั่งใด
ชื่อว่าชมพู่จ้า
น้องชมพู่
อ้ายมิทีน
น้องชมพู่
ถ่าโดนบ่อ้าย
โดนส่ำใดอ้ายก็ถ่าดอก
ชมพู่
แม่
สูมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่
สวัสดีครับแม่
มึงคือปล่อยให้ผู้ชายมาจับมือถือแขนมึงจั่งซี้ มานี่ โตเป็นไผจั่งมาเอิ้นเฮาว่าแม่ โตมาจับมือถือแขนลูกเฮาสิ ลูกเฮาเสียหาย โตต้องไปหาเงินมาสู่ขอลูกเฮาเลย 10 ล้าน
10 ล้าน
คันบ่มีเงิน 10 ล้านก็บ่ต้องมาหามัน เมือ
แม่กินข้าวแล้วบ่
บ่ บ่อยาก
แม่เป็นหยังคือหน้าเครียดๆ
คิดนำมิทีน
อ้ายมิทีน ลาวเป็นหยังแม่
ไปมักผู้สาว แม่เขามาฮ้องค่าดอง 10 ล้าน อุกอั่งนำอยู่นี่ จักสิเฮ็ดจั่งใด มันสิไปหาอยู่ไส
เฮ้ย มิทีน
พากันมาหยัง
ได้ยินข่าวว่าต้องการใช้เงินบ่
คือฮู้
เอานี่ เอาเงินมาคืน 10 ล้าน
เงินเฮา 6 ล้านบ่แม่นบ่
อีก 4 ล้าน ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลแม่ให้ เอาไปแต่งเมียเด้อ
น้องชมพู่
อ้ายมิทีน อ้ายมาได้จั่งใด
อ้ายมีเงินไปแต่งน้องแล้วดิ นี่เงิน 10 ล้าน
อีหลีบ่อ้าย
เฮาสิได้แต่งงานกันแล้วน้อง
นิว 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 ออกไปซื้อผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มให้แม่หน่อย แม่จะซักผ้า
วันหยุดหนู หนูต้องการนั่งโง่ๆ อยู่ที่บ้าน แม่อย่ามาใช้หนู
โอ้ย แกจะมานั่งโง่อะไร จะปล่อยให้บ้านมันรกอยู่แบบนี้เหรอ
ถ้างั้นแม่ก็สั่งในแอปอนาช็อปบึงกาฬสิ เขามีบริการมาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ
เฮ้ย จริงเหรอ แต่อนาช็อปเขามีแต่เครื่องสำอางนี่
โอ้ยแม่เชยมาก เดี๋ยวนี้อนาช็อปเขามีทั้งเครื่องสำอาง ของใช้ในบ้าน พวกสบู่ แชมพู ผงซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มอะ มีหมดเลยนะแม่
เออ งั้นสั่งให้แม่เลย น้ำยาล้างห้องน้ำก็หมด
พี่มิทีนทำอะไรอ่ะ
จัดออเดอร์ให้ลูกค้าครับ
โห วันนี้ลูกค้าสั่งของเยอะเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ผมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ มิทีนมาแล้วครับ
เอ้า ไม่ได้สั่งมิทีนนี่
ผมชื่อมิทีนครับ มาส่งของร้านอันนาช็อปครับ
อ้าวเหรอ ขอบคุณค่ะ ว่าแต่ค่าส่งเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่าส่ง 19 บาทครับ ฝนตกแดดออก ขี้เกียจออกจากบ้าน อันนาช็อปส่งถึงหน้าบ้านคุณถึงที่นะครับ
เธอได้อะไรน่ะ
แชมพูดอกบัวคู่
เอาไปอะไรสองอัน เอาอันเดียวก็พอ
ก็มันคือดอกบัวคู่ เราจะได้คู่กันไง
ไม่น่าพามาด้วยเลย คิดเงินค่ะแม่ค้า หมดเท่าไหร่เนี่ย ยังไม่มีเงินอยู่
เดี๋ยว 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 ผมลืมครีมทาหน้า หน้าดำหมดแล้ว
เนี่ย พูดยังไม่ทันขาดคำ ไม่น่าพามาด้วยเลย
คิดเงินแม่ค้า
516 บาทค่ะ
มีเงิน 1,000 หมดแล้วเนี่ย เหลือแค่นี้เอง ไม่รู้จะใช้ได้กี่วัน
บ่นไปได้
ตังทอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ถือของมา คราวหลังไม่ต้องมาด้วยเลยนะ เปลือง
มาซื้อของทีไรบ่นทุกที เดี๋ยว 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 คิดเงินยังเนี่ย
เฮ้ย ลืมคิดเงิน
เอากลับไปคิดเลย มาหลงขี้ลืมอยู่นี่
ออกมาขนาดนี้แล้ว เขาไม่รู้หรอก ไปกลับ
คุณเห็นไหมอะไรนั่นข้างบนน่ะ
อะไรอ่ะ
ฟ้ามีตา ระวังถูกลงโทษนะ
เจ๊คะ มาดูนี่ ดูสิคะเจ๊ ลูกค้ามาซื้อของไม่มีที่นั่ง ต้องมานั่งริมฟุตบาทอะค่ะเจ๊
น่าสงสารจัง สวัสดีค่ะ สั่งม้าหินอ่อนมาลงที่หน้าร้านอนาช็อปหนึ่งชุดค่ะ ค่ะ วันนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูหมอลำซอดแจ้งโคตรง่วงเลยตอนนี้
นั่นไงม้าหินอ่อน ไป ไปนั่งพักก่อน ฉันจะสวอยอยู่แล้ว โอ้ย พัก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 ก่อน ง่วงง่วง
เธอดูแดนเซอร์ผู้ชายคนนี้หล่อมาก
เออ หล่อ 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 หล่อ
เจ๊คะ สองคนนั้นน่ะ มานั่งตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้ว ยังไม่ลุกไปไหนเลย ไม่มาซื้อของร้านเราด้วย
เอามอยเจอไรเซอร์ของเลิฟโพชั่นหนึ่งกล่องค่ะ
ได้เลยค่ะ นี่จ้ะ ขอบคุณนะคะ
ฮะ ถึงขั้นนอนกันขนาดนี้เลยเหรอ
นั่งตรงไหนเนี่ย
โอ๊ย หัวฉัน
อุ๊ย ขอโทษค่ะ หนูไม่เห็น
ไม่เห็นได้ไง คนตัวเบ้อเร่อเท่อนอนอยู่เนี่ย
หนูขอนั่งด้วยนะคะ รอแฟนมารับพอดีค่ะ
ไม่ได้ ฉันนอนอยู่ ไปนั่งที่อื่นไป
คุณคะ คุณ ไปนอนที่อื่นได้ไหมคะ
อะไรเนี่ย
คือตรงนี้เอาไว้ให้ลูกค้านั่งค่ะ แต่พวกคุณนั่งตั้งแต่เช้าจนจะค่ำอยู่แล้ว
อะไร แค่นี้ก็ต้องไล่เหรอ
โอ๊ย ไม่มีน้ำใจ รวยแล้วยังงกอีก
ไป ต่อไปเราไม่ต้องมาเหยียบที่ร้านนี้อีก เจ้าของร้านใจดำ
เจ๊ดูสิ ยังจะมาทิ้งขยะไว้อีก
พ่อ หนูยืนรอมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีรถผ่านมาสักคันเลยอะพาหนูไปเล่นในเมืองได้ไหม เขาจัดงานด้วยนะ คนน่าจะเยอะคงสนุกน่าดู
จะไปได้ยังไง แม่เอากระบะไปทำงาน ในเมืองมันไกลมากเลยนะลูก
ฮะ
โบนัส มาเล่นน้ำอะไรตรงนี้ ไม่มีรถขับผ่านหรอกจ้า เขาไปเล่นในเมืองกันนู่น
หนูไม่มีรถ แม่เอารถไปทำงาน
น่าสงสารจัง เฮ้ยพี่โย เราไปเล่นในเมืองกันดีกว่า อยากเล่นน้ำจะแย่อยู่แล้ว
พี่จะไปในเมืองกันเหรอ หนูขอไปด้วยได้ไหม
ว้าย ไม่ได้หรอกจ้ะ รถใครรถมัน มีเงินจ่ายค่าน้ำมันช่วยไหมล่ะ
จ้าก็ไม่มี
ไปก่อนนะโบนัส เดี๋ยวพวกฉันเล่นเผื่อ บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายจ้า นี่แน่ เฮ้อ ทำไมสงกรานต์นี้มันน่าเบื่อจัง ดูหลานม่าอยู่เหรอ โอ๊ย ทำไมมันเศร้าจังอะ หนูขอเปลี่ยนเรื่องนะ
ไม่ได้ ยายดูหลานม่าจบก่อน
แล้วป้าก็จะดูดวงใจเทวพรหมต่อ
ไม่ดูด้วยก็ได้ หนูไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ยายกับป้าก็ไม่ยอมปล่อยทีวีเลย
Netflix มันดูได้ตั้งหลายเรื่อง ไป พ่อจะเปิดให้ดู โอ้ มีตั้งหลายเรื่อง ดูเรื่องไหนดี
หนูขอดูมาตาลดาก่อน
งั้นรอบหน้าพ่อขอเรียกนะ หนังสนุกเยอะเลย
โอ้ย จบแล้ว
เออ แม่มาดูดวงใจเทวพรหมต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ไปตลาดกลับมาก่อนแล้วค่อยมาเปิดดูกันทีเดียว
มันขาดตอนแม่
เดี๋ยวไม่กินข้าวกันหรือไงน่ะ
เดี๋ยวบอกให้นิวอะซื้อเข้ามา เรามาดู Netflix ไทยกันฉ่ำๆ ดีกว่า
อะไรน่ะ สงกรานต์นี้ไทยฉ่ำ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับมาก่อน กลับมาก่อน 1 ใน 100 1 ใน 100 เออ แม่ชอบพี่ต่อ แม่อยากดูพี่ต่อ เปิด เปิด เปิด
โอ้โห ทำไมวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
พระเอกเปิดตัวอย่างหล่อ
พรุ่งนี้แม่หยุดงานนะ จะพาไปเล่นสงกรานต์ในเมือง มีใครจะไปบ้าง
ไม่ไป
เอ้า จะพาไปเล่นน้ำให้ฉ่ำเลยนะ
อยู่บ้านก็ฉ่ำกับหนังไทยได้แล้ว
ใช่ จะออกไปฉ่ำที่อื่นทำไม
Netflix ไทยฉ่ำ เย้
เฮ้ย ตายแล้ว วันนี้ถ้าฉันสายอีกฉันโดนไล่ออกแน่ โห ทำไมหน้าโทรมขนาดนี้เนี่ย ถ้าออกไปหน้าสดตอนนี้ไม่รอดแน่เลย ไหนจะบำรุงเซรั่มกันแดดรองพื้น ใครจะไปทาหมดเนี่ย เยอะเกิน เกลียดที่สุดที่ต้องมาทาครีมเหนียวๆ หนักๆ บนหน้า จะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย ลืมไปได้ไง กันแดดที่เราเพิ่งกดมา เฮกเซ่ Tone Up Sunscreen กันแดดปรับผิวใสตัวเดียวจบ เหมาะกับคนขี้เกียจแบบเราสุดๆ หูย เกลี่ยง่ายมาก เนื้อเหมือนโลชั่นเลยอะ ดูดู นี่คือข้างที่ไม่ได้ทา และนี่คือข้างที่ทา ผิวสว่างขึ้น เนียนขึ้น ดูเป็นธรรมชาติไม่โป๊ะเลย แห้งไว บางเบาสบายผิวไม่เยิ้ม เสร็จละไวมาก ทั้งบำรุง tone up primer และยังมีกันแดด SPF 50 PA 3 บวกอีก ช่วยปกป้องผิวได้นาน ใครที่มีผิวมันแบบเราไม่ต้องกังวลเลย อยากได้งานผิวใสๆ ไม่เยิ้มไม่หนักหน้าต้องลอง กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ
เจ๊ ที่นี่มีผงซักฟอกขายไหมคะ เจ๊ เจ๊ มีผงซักฟอกขายไหม
ด้านนู้นเลยค่ะ
คิดเงินเลยค่ะ
ค่ะ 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 อ่ะ นี่ค่ะถุง ใส่เลยค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ
ติดอยู่ด้านล่างอะค่ะ สแกนเลยค่ะ
สแกนเรียบร้อยแล้วนะคะเจ๊
จะซื้ออะไร เราไม่มีเงินนะ
เออน่า เจ๊สวัสดีจ้า ฉันบอกแล้วว่าเจ๊ร้านเนี้ยไม่สนใจลูกค้า มัวแต่เล่นแต่โทรศัพท์ ฉันมาที่นี่ประจำน่ะ ฉันรู้ เร็วๆ จะเอาอะไรก็รีบหยิบเอาเร็วๆ
เอาเลยเหรอ
ไปไปไป รีบตามมา รีบตามมา เจ๊ไปก่อนนะคะ วันนี้ยังไม่อยากได้อะไร
นิว มื้อนี้มันค่ำแล้ว มื้อหน้าเดี๋ยวอ้ายมาถางหญ้าให้อีหล่าใหม่เด้อ
ขอบใจเด้ออ้ายที่ดูแลนิวกับแม่มาตลอด
นิว อ้ายอยากดูแลนิวตลอดชีวิตเลย รู้จักบ่
จ้า แม่มาเก็บบักพริกซอยกันแน่ ฝนสิตกแล้ว
เก็บไปโลด เก็บไปส่ำใดก็ส่ำนั่นล่ะ ฝนตกก็เซาหั่นตั๊ว
ยายพร
เสี่ยเต๋า
ว่าจั่งใดที่นัดไว้
ถ้ามื้อแลงก่อนได้บ่ ให้ถืกเลขก่อน เดี๋ยวสิไปจ่ายทั้งต้นทั้งดอกดอก
บ่ได้ ผัดมาหลายเทื่อแล้ว
อีหยังนี่แม่
แม่เจ้าเป็นหนี้อยู่ 6 ล้าน บอกว่าถืกรางวัลที่ 1 สิเอามาให้ แต่หนี้ปีหนึ่งแล้วบ่ถืกจักเทื่อ
อีหลีบ่แม่ แม่ไปเอาเงินมาเฮ็ดอีหยังตั้ง 6 ล้าน
ก็เอามารักษาพ่อมึงหั่นเด้ เบิดเงินตั้งว่า 6 ล้าน บ่เซาก็ตายถิ่มซื่อ
ๆ จั่งใดก็ต้องให้ได้มื้อนี้
เงินตั้ง 6 ล้านสิไปหามาแต่ไส เป็นบ้าบ่
ปากดีแท้น้องสาว
สิให้หาตอนนี้แม่ก็บ่มีสมบัติอีหยังพอสิถึง 6 ล้านดอก สมบัติที่มีค่าที่สุดก็คือลูกสาวผู้เดียวนี่ล่ะ
ซั้นมีเงิน 6 ล้านจั่งมาไถ่เอาเด้อ
แม่ ไป แม่
นิว เดี๋ยวแม่ถืกเลขมื้อแลงแม่สิไปไถ่เอาเด้อ
นิว อ้ายมาแล้วนิว
นิวมันบ่อยู่แล้ว
ฮะ นิวหายไปไส
แม่เป็นหนี้เสียเพิ่นอยู่ 6 ล้าน เพิ่นเลยเอานิวไปเป็นตัวประกัน
ฮะ 6 ล้าน ผมจะหาเงินเอานิวกลับมาเองครับ
ไป นอนห้องเก็บของอีกแล้ว
สิเฮ็ดอีหยัง ถอดเสื้อเฮ็ดหยัง
เอาไปซัก
ข่อยบ่ซัก ข่อยสิเมือบ้าน
สิไปไส
สิเมือบ้าน
แม่เจ้าส่งมาขัดดอกแล้ว เมือบ่ได้ ไป ไปเฮ็ดงานใช้หนี้ เอา ซักให้เบิดนี่ ซักแล้วก็ไปกวาดบ้านเฮาเขา
แม่